ครับเครื่องยนต์ดีเซล 11 แรงม้าครับ ของตาเจ้โหดครับ ตอนนี้ลูกค้าใส่แล้วครับนี่ครับเครื่องยนต์สวยๆครับ นี่ เอาหลัง 25 มิลครับ สินค้าขายดีครับ
นี่คือการดึงมือนะคะ ดึงด้วยฝาลานสตาร์ทดึงมือทั่วไป เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนเป็นฝาลานงัดสตาร์ทนะคะ แบรนด์เจ้โหดการเกษตรนะคะ เครื่องยนต์ดีเซล 11 แรงม้า แบรนด์เจ้โหดการเกษตรรับประกัน 1 ปีค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ร้านเจ้โหดการเกษตร จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอทางการเกษตรใหม่ๆ ติดต่อได้ในเวลางานเท่านั้น วันจันทร์ถึงวันเสาร์ 8 โมงเช้าถึง 17 นาฬิกานอกเวลาทำงานหรือวันหยุด งดรับสายงดตอบไลน์ปิดเสียงไว้วันจันทร์ติดต่อมาใหม่นะคะ